Nothing now, it's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like yourself again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, go on, breathing.
เทยังไงให้เบาที่สุด นี่ครับ ลงน้ำแข็งครับ นี่ก็คือหน้าตาผู้ลงนะครับ แล้วลงลงไงให้เบาที่สุด มั่วใช่ไหมน่ะ นี่ครับผู้ลงน้ำแข็งนะครับ แบบว่าแต่งตัวนี่แบบเฟี้ยวจัดนะครับแฟชั่นหน้าหนาว เทยังไงให้เบาที่สุดนะครับ และนี่คือการเทนะครับ โอ้โหเท่ากันไหมเนี่ย ครับแบบว่าดูในกล้องเนี่ยโอ้โห ฟ้านี่แจ่มครับ หนาวไหม หนาวไหมเออขี้โม้อีกแล้ว ก็ โอ้โหแบบ อากาศดี แอกนอนเลยแอกนอนเลย ไอ้นี่เลย วันนี้เราคงแบบถ้ามาปกติวันนี้น่าจะอยู่ซอยป้าไหมอะถ้าแบบ ปกติแต่นี่แบบมาเช้าเกินครับทำงานไว หนาวด้วย น้ำแข็งเต็มรถเลย นี่ก็แต่งตัวดีเกินโอ้เอ็กหล่ออะไรแบบนั้น แบบ แต่งตัวหมื่นทั้งตัว ไม่ตื่นเลย นี่ครับชมหน้าตอนนี้ก็ กำลังจะออกมาส่งน้ำแข็งด้านนอกนะครับ อันนี้ดูคนแต่งตัวครับแบบแต่งแฟชั่นหน้าหนาวหมวกแชมเปี้ยนเสื้ออาดิดาสเกง อะไรก็ไม่รู้ครับรองเท้าไนกี้ น่าจะแต่งตัวเป็นหมื่นนะครับ ดูน้ำแข็งครับ ตาชมพู่ครับน้ำแข็งเขมา ใครจะกินก็สนใจติดต่อได้นะครับนี่ก็คือเส้นทางที่ผมส่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตึก น่าจะเป็นของพวกบริษัทจัดหางานฟอนนะครับ ก็ หนาวครับก็ยี่สิบองศา อันนี้ก็จะเป็นตึกส้มที่ผมส่งน้ำแข็งเส้นทางทั่วไปครับ อันนี้ก็รถดำของใครก็ไม่รู้ครับ จอดเกะกะนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นรถอีซูซูหัวเดียวนะครับ จอดส่งน้ำแข็งทั่วไป ขอครับแค่นี้บ๊ายบาย ดี <laughs> เราก็น่าจะเห็นนะ คอนโดพี่เอิร์ธไม่เห็นหรอก ใช่ไงมองเห็นบ้านเจ้านาย ไอ้ที่บ้านหรูๆอะ ใช่ดู มันซับซ้อนไง ซอย อะไร อยากขึ้นไปลานนั้นว่ะ ลานต้นไม้อะ เล่นฟุตซอล จำ
บ้าเล่นฟุตซอล เตะบอลตกลงมา โดนเล่นทำไง
ไม่รู้อะครับ
เตะ อะไรโดนเบสนะ
Baby, let's go. Nothing now, it's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like yourself again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, go on, breathing.